ช้างไทย พ่อหมอเฒ่ากับการจับช้าง ผู้ที่ร่วมไปจับช้างเพื่อนำมาฝึกใช้งานต่างๆไม่ว่าจะฝึกเป็นช้างศึกหรือช้างงานคือควาน ผู้ที่เริ่มงานในระยะแรกเรียกว่าควานซ้ายเมื่อมีความชำนาญมากขึ้นจะได้รับเลื่อนตำแหน่งเป็นควานขวา เมื่อมีอายุสมควรและมีความเชี่ยวชาญในการจับช้างเหนือควานช้างผู้อื่นจะได้รับเลื่อนเป็นหมอช้าง เมื่อทำงานจนเป็นผู้มีอาวุโสจับช้างป่าอย่างเชี่ยวชาญมาแล้วมากกว่า50เชือก จะได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าใหญ่เรียกว่า ปฏิยายะ ซึ่งปฏิยายะที่มีอาวุโสสูงสุดเรียกว่า ปฏิยายะทวดหรือ พ่อหมอเฒ่า วิธีการจับช้างเป็นศิลปศาสตร์แขนงหนึ่งที่มีการเรียนรู้มาแต่โบราณเรียกว่า วิชาคชศาสตร์ ในกฎมนเทียนบาน ตอนว่าด้วยอัยการช้างกล่าวถึงวิธีการจับช้างแบบหลวง4วิธีคือ โพนช้าง เป็นการจับช้างป่าหรือช้างเถื่อนโดยหมอช้างจะใช้ช้างต่อไล่จับช้างในดงหรือบนภูเขาโดยใช้บ่วงบาศ วังช้างหรือวางช้าง คือการตั้งคอกแบบตั้งเขื่อนตั้งค่ายพรางเพื่อจับช้าง คล้องช้างในพเนียด คือการจับช้างโดยสร้างพเนียดขนาดเล็กไว้ใกล้ตัวเมือง คล้องเอาเฉพาะช้างที่มีลักษณะดีที่สุดครั้งละเชือกเท่านั้น แต่ถ้าต้องการช้างครั้งละหลายเชือกจึงจะสร้างพเนียดให้ใหญ่ขึ้น คล้องโขลงช้างกลางแปลง เป็นการเลือกคล้องช้างขนาดย่อมจากโขลงช้างในที่แจ้ง นอกจากวิธีจับช้างทั้ง4วิธีที่กล่าวแล้ว ยังมีการจับช้างแบบอื่นๆอีก คือการใช้หลุมพรางการจับช้างในน้ำลึกการจับช้างพลายโดยใช้ช้างพังเป็นช้างต่อ และการจับลูกช้างบ้าน ในการจับช้างพ่อหมอเฒ่าจะเป็นผู้ประกอบพิธีกรรม บวงสรวงบูชาเทวดาอารักษ์ตลอดจนเส้นผีป่าให้คุ้มครองป้องกันจากอันตรายต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจแก่ควานทั้งหลายที่ร่วมเดินทางไปจับช้างด้วยกัน